เตยอาสยามก็ติดตามผลงานของน้องๆ
ส้มจี๊ดเฮดังหน่อย เย้ หนึ่งสองสามเย้
รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยนะคะ สมที่พวกเราทีม Mayday เค เค ยู ตั้งใจนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทางคามิกาเซ่นะคะ ที่มีเพลงดีๆนะคะ สร้างสรรค์ผลงานเพลงดีให้เราได้มาแสดงในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ที่สนับสนุนพวกเรานะคะ พวกเรา Mayday เค เค ยู นะคะทำเต็มที่แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ ผลมันเป็นสิ่งที่ได้มาหลังจากที่พวกเรามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ สมกับที่เราเป็นลูกอีสานค่ะ เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าเรามาจากขอนแก่น เราคือทีม Mayday เค เค ยู ค่ะ
มาจากละครวารสารธรรมศาสตร์ครับ ชื่อเรื่องบานเดมครับ รวบรวมทีมงานละครวารสารมาทั้งหมดเลยครับ วันนี้รู้สึกว่าประทับใจมากที่สามารถรวมทีมงานละครวารสารมาทั้งหมดได้ สองร้อยกว่าคนนะครับ ขอดูเธอหน่อยฉันเองละเปิดละ ตั้งใจเธอยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดไหมแล้วเธอจะเปิดไหมเพื่อนๆครับ ได้ตังค์ไปทำละครวารสารแล้วเรามาดูนะ
สวัสดีค่ะ พวกเราชื่อทีมอะไรอีนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วม คือเราซ้อมกันเมื่อวานไม่กี่ชั่วโมงแต่ว่าน้องเนี่ย น้องไม่ได้ฝึกเลยค่ะ มาถึงก็เต้นเลยค่ะ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของค่ายคามิกาเซ่นะครับผมก็ก็เรียกว่ารู้สึกดีใจมากๆนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ในชีวิตการทำงานเลยเนี่ยเรียกว่า เพลงเพลงนี้เนี่ยสร้างปรากฏการณ์ที่แบบแรงมากๆนะครับผมภูมิใจดีใจนะครับผม แล้วก็ อยากจะบอกทีทูวันกับใบเตยด้วยว่า ทุกคนสุดยอดมากนะครับ ขอบคุณนะครับ น้องๆ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ เยอะมากจริงๆนะขอบคุณทุกคนที่สละเวลามานะครับ ผมแล้วก็ดีใจด้วยกับทีมที่ได้รางวัลจากการประกวด cover dance นะครับผมแล้วก็ทีมที่มาเยอะที่สุดนะครับนั่นก็คือน้องๆจากคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผมยังไงก็ถ้ามีกิจกรรมดีๆครั้งหน้าก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันอีกนะครับ
Three two one วันนี้เสร็จแล้ว บี ไอ เอ็ม วี นะคะ วันนี้เราก็มาเล่นคอนเสิร์ตนะคะพวกเราทีวัน เลยนะคะ มารวมตัวกันในงานรวมพลคนแน่นอกแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี เป็นเวอร์ชันพิเศษ เป็นเวอร์ชันนักต้องเปิดแน่นอกยกสยามนะคะ เฮ้ยช่วยนิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม
มันมากครับผมยิ่งธรรมศาสตร์นะสุดยอดเนี่ยเสียงดังมากเลยทั้งเต้นทั้งร้องทำทุกอย่างครับผม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
จะเป็นยังไงประทับใจไหม
ประทับใจครับ สุดยอดมากครับ
เยี่ยมมันแน่นอกเฮ้ยสุดยอด เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะทอ พร้อมจะไปมันกันหรือยังคะ ไป three two one.